ครับสวัสดีครับสวัสดีทุกคนที่ผ่านเข้ามาชมคลิปนี้ตอนนี้เราก็ มาที่วัดป่านะทุกคนนะวันนี้มาทำบุญนะทุกคนนะ เอาน้ำแล้วก็สังฆทานมาถวายวัดนะทุกคนนะ ตอนนี้เราก็จะเข้าไปทางในนะเพิ่งเอาน้ำลงเสร็จนะทุกคนนะไปดูบรรยากาศด้านในนะครับทุกคนนะ เพิ่งกวาดเดินวัดเสร็จทุกคน โอ้ย ถึงกับหอบเลยทีเดียว <laughs> ระวังนะลูกระวังเหมือนนะ บังรถด้วยเด้อบังรถพันยูไปน้ำเด้อ
เมื่อกี้มันกระลอกคนคน
มีอะไรลูก จับสิเอาจับล้อไว้อยู่นะ อย่ามาใกล้เด้อเออยืนห่างๆยืนห่างๆลูก
ไม่เห็นเหรอ
มามามาไปไว้นะ
เพิ่นเอาอัน เทียนให้อาจารย์
ในประธานผู้เพชร
ครับอาจารย์เพิ่นอยากได้เทียนเขาเลยส่งเทียนมาให้
อยู่ห่างๆพอบอกครับเผื่อเฮาจามเผื่อเฮาเป็นหวัดมันสิถืออาหารเข้าใจบ่
ส่วนผมไปเฮ็ดโรงทานให้ผมเลยคือบุบุนี่
วันประธานผู้เพชร
ว่าครับอยู่ว่า
วันเกิดอาจารย์บุญวันที่สิบกันยายน
อาจารย์นรงค์ก็มีปัญหาเรื่องผู้เพชร
ผมก็บอกอยู่สองคดีแล้วนะ
ปลดออกจากเจ้าวัดคดีแรกแล้วแล้ว ชดใช้เขาแล้ว
รถนักศึกษาลงตายสาม
กลับไปชดใช้ค่าเสียหายเขาแล้วก็
ทั้งหลายอยู่เอาพอ
สี่แสน ว่าซื้อให้ล้านนึงนี่เขาเลิกล้าน
เร็วมันอยู่รอเร็วเร็ว จับน้ำกัน
ยูมือเดียว
จับน้ำกัน
จะขึ้นยูมือเดียวได้
เอาไปนิ้วมือเดียวเถอะ มันมีลมไผลูก
ฮะ
มันมีลมเขาก็อยู่ได้แหละลูก
แล้ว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  แล้วถ้าบาทมีของมาดิ
มันกันนะเขาก็จับสองมือเลย
นี่คือ
เออ
ตอนนี้ ตอนนี้ครับ
พระยินกัน
อืม อ่าเดี๋ยวพอตั้งลำก่อนลูกเบิ้งจะถือหัว
ปัจจัยมันอยากได้แล้วแล้ว
นี่แหละครับลมเลื่อนได้คันทำมาวัด ทุกวันพระมันเป็นวันพระน้อย ครับอันนี้เป็นส่วนเลยครับ ครับ ผู้ไปตัดผมมาแล้ว
จ้า
อืมถ่ายไว้เบิ่ง ถ่ายไว้เบิ่งถ่ายไว้เบิ่ง อืม
ให้อันนี้มอกเบิ่ง
แน่เลย เป็นม็อกเราก็เบิ่งด้วยครับ นี่แหละ ไม่ออกวัดครับพี่ผมเป็นคนก็จัดอาหารอยู่พี่ เออที่นะครับ เวลามาวัดปึ๊บเขาบอก มันจะกวนคนเด้อลูกเด้อ
ไข่ มักของเรา
ลมเลื่อน วัดป่านาทมทุกคน
รักษาหน้าดู
บรรยากาศด้านนอกร่มรื่นมากทุกคน มีแต่ป่าไม้นะทุกคน เนี่ย โอ้ บรรยากาศดีจริงๆเลยอยู่กับธรรมชาติ ตอนอายุประมาณสิบ สิบห้ามั้งสิบห้าปี เคยมาบวชพระขาวอยู่ มาเป็นเด็กสังกะรีที่วัดเนี่ย บิณฑบาตกับทุกเช้าเลยทุกคน ทุกครับเด้อ ทุกครับ มาพี่ลูกยังมาพี่ลูก เดี๋ยว มาพี่มาพี่ มาวันอาทิตย์ครับ ทุกครับเร็ว ทุกครับเร็ว ครับ
ไม่เกิดบอกอะไรเนี่ย เปิด ไปไป
ที่ไหน
ไม่มานะโอ้ย เนี่ยสี่คน ทำทานไว้ กบไว้ เนี่ยเอาเนี่ยกบ
มันมีตู้อยู่
เออเอาใส่ตู้เลยเออข้างเลย
ของเรานะ
ยังก้นบาทอีกได้ไหม มาไหมลูกมาไหมจะวนผม มาเนี่ยมาเนี่ยมาเนี่ย ทำทานจะทำทาน ไป
ต่อต่อ
ยังเลย ยังเลย
มาเลยได้ไหม